เราจะมาดูกับตาว่าที่เราดูใน YouTube เห็นเขากินเยอะเนี่ย เขาจะกินได้เยอะจริงหรือเปล่าวะ นี่ฉันแปดถ้วยฉันเริ่มอิ่มแล้วอะ นี่แหละเขาเรียกว่าท้าชนแบบ ไม่ดูศักยภาพของตัวเองไง どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องคินยูดีนั่นเองนะคะ
どうもどうも金ユディはいはい。
วันนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยเรียกว่าล้างท้องกันมาเลยทีเดียว เพราะวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มากันสองคนแต่ว่าเราจะมาเจอกับคนที่กินได้เยอะกินได้จุที่เรียกว่า
はいよ。はいはい。
ทุกคนจะต้องรู้จักในประเทศไทยอย่างแน่นอน
ねえ。
แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาจะกินได้เยอะจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหมเขาจะกินได้เยอะจริงไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าวันนี้เราจะเจอกับใคร และเดี๋ยวเราจะท้าเขากินด้วย จะมีคนกินได้เยอะกว่าเราจริงๆเหรอวะ
よ行きましょう。してもらうともいいね。
ทุกคนดูนี่ โอ้โห
โอ้โห
เห็นหน้าก็คือรู้เลย คุณพีทมาถึงญี่ปุ่นเลยนะคะวันนี้
ครับดีใจครับได้มาเนี่ยครับ ผมก็อยากมากินมังโกะนานแล้วครับแต่ว่าต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
สภาพวันนี้อาจจะนั่นหน่อยเพราะว่าเราลง
เพิ่งลงเครื่องมาทุกคน
ใช่ครับก็เลย
เพิ่งถึงเมื่อเช้า
นอนแบบไม่ได้นอนเลยครับอย่าบอกว่าได้นอนดีกว่าไม่ได้นอนด้วยครับ
ไม่ได้นอน แล้วเธอคิดดูว่าคุณพีทมาถึงญี่ปุ่น และดูมื้อแรกของเขา โอ้โห อันนี้ที่เราได้เห็นอยู่ทั้งหมดนะคะ คือโซบะ ที่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกับตาว่าที่เราดูใน YouTube เห็นเขากินเยอะเนี่ย เขาจะกินได้เยอะจริงหรือเปล่าวะวันนี้เนี่ยคือเราจะแบบไม่ได้เน้นว่าโหจะต้องเยอะหลายร้อย แต่เอาเป็นว่าแค่กิ๊กกับมิจิเราแบบเป็นคนแบบธรรมดา แต่เราก็ว่าเรากินเยอะแล้วนะ
はいよ。
อ่า แล้วกับ คุณพีทคนเดียว
น่าสิครับรอดูเลย
เขาจะชนะเราได้หรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่า ไปทุกคนเริ่มกิน โซบะ มิจิ มิจิดู มิจิดูพริก นาทีครึ่ง นาทีครึ่งเขากินไปแล้วสิบสิบเจ็ดถ้วย
โอ้
นี่ฉันแปดถ้วยฉันเริ่มอิ่มแล้วอะโอ๊ยเราต้องกินตั้งสี่สิบนาทีใช่ปะตายตาย มิจิกี่ถ้วยแล้ว
ประมาณยี่สิบ
ยี่สิบ เริ่มอิ่มแล้วอะ คุณพี่เป็นไงคะเริ่มอิ่มไหมคะ
ดีครับผม
โอ้โห
มันมันอร่อยดีครับมันเย็น
เพลินๆใช่ไหม เรามีเคล็ดลับเว้ยเราต้องชวนเขาคุยให้เขาอะกินน้อยๆให้เขากินน้อย
อืม คุยกันด้วยอืม
ๆหืม อย่าเททิ้งนะไม่มีเลยอะทำไมมันหายไปไหนหมดอะ โซบะที่เราเห็นนี่คือถ้าเรากินได้สิบห้าถ้วยเท่ากับไปกินที่ร้านอาหารปกติอะสำหรับหนึ่งที่ตอนนี้คุณพี่กินได้จะห้าสิบถ้วยนั่นหมายความว่าเกือบเกือบจะสี่คนแล้วนะ แต่นอกจากโซบะที่มันไหลออกมาแล้วนะทุกคนยังมีถ้วยที่เขามีฝาด้วยนะ มีแบบนี้ด้วยอ่าอร่อยขึ้นท็อปปิ้งฟรี
じゅうななはい。
ไงพี่พีท
えっと、さんにんまえ。
แต่มันจะมีถ้วยที่เวลาเปิดฝามาแล้วอะแล้วมีเส้นโซบะเยอะเยอะผิดปกติด้วยนะเป็นถ้วยวัดดวงถ้วย
じゅうななはい。
เอาตรงว่าพอเห็นไอ้โป๊กลงเมื่อกี้ไม่อยากวัดดวง
วัดดวง
さあ、ごじゅうよん。
<laughs>
うん。
แล้วนี่อาแอบบอกเทคนิคในโซบะเขาจะมีน้ำใช่ไหมเวลาที่เราใส่ไปอย่างเงี้ยน้ำจะเยอะขึ้นน้ำนี่แหละจะทำให้เราอิ่มเราจะต้องทิ้งแล้วก็ใส่ซอสแทนเจ็ดนาทีครึ่งแล้ว
あ
さあ、まだ前半戦です。
เจ็ดนาทีครึ่ง
で、ヤンミー、さんじゅうさんนาที
เดี๋ยวคืนนี้ต้องมีละเมอใช่ป่ะ
気をつけてください。
โอ้ <laughs> ถ้วยที่มีฝาเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละถ้วยอ่ะสมมติปริมาณเยอะจะไม่เท่ากันด้วยนะบางถ้วยจะแค่แบบว่าสองเท่าแต่บางถ้วยจะมีห้าเท่าเยอะสุดคือสิบเท่า
เจ้าโจกดีน้อยนะช้อปปิ้ง
ตอนนี้ทางร้านเขาบอกแล้วว่าคุณพีคแบบเร็วมากมิจิ
ได้อะ
ของคุณพีคเขาแปดสิบหกแล้วอะโอ้โห
何
สิบสองนาทีแปดสิบหกกินไปได้ยังไง
ได้อิ่มเร็วปิ้ง อืม
มิจิเท่าไหร่มิจิเท่าไหร่
ไม่รู้
มิจิไม่รู้แล้วนะ
แต่คิดว่าไปสิบแล้ว
มิจิจะเมาโซบะไหมวันนี้
これできゅうじゅうきゅう。
ถ้วยต่อไปคือถ้วยที่ร้อย
はい、これでひゃっぱい達成ですね。じゅうさんぷんでひゃっぱい達成です。おめでとうございます。
すごいね。
เขาบอกตอนนี้ทำสถิติคือสิบสามนาทีทำได้หนึ่งร้อยถ้วยนี่คือสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้มา
おお。
โอ
ก่อน โอ้
さあ、
ย
ย
こちらは、
คนดูนู่นเห็นอะไรป่ะ
さあ、お兄さんも次のいっぱいでひゃっぱいです。
ร้อยยี่สิบ
やっぱりได้หนึ่งร้อยแล้ว
โอ้ มิจิก็หนึ่งร้อยนะบอกเลยมิจิหนึ่งร้อยแล้วนะ
さあ、これでひゃっぱい達成です。
โอ้โห มีคู่ต่อสู้
おめでとうございます。
โอ้ไม่ธรรมดานะนะ
อ่าเอาเปิดหนึ่งสองสาม อ่าได้ท็อปปิ้งฟรีเฮ้ย
ブリ
เราสองคนได้ท็อปปิ้งฟรีมาห้าหกถ้วยแล้วมาดูเขากิน
โอ้
อันนี้คือแบบกินจริงแบบไม่จกตา แบบไม่มีการพักเข้าห้องน้ำและที่สำคัญห้ามนั่งอีกเด็ดขาด เราต้องขอสูตรเขาไหมว่าเขาไปเก็บไปตรงไหน
さあ、これでひゃくさんじゅうまで。
ひゃくさんじゅう。
ร้อยสามสิบ
やっぱすごいな。こっからが変わるのよ。食べてる人は。
มิจิบอกว่าตอนนี้มิจิเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะร้อยนี่คือมิจิอิ่มไม่ถึงพรุ่งนี้แล้วนะ พี่เจเท่าไหร่แล้วนะ
こっからだよ。ประมาณร้อยห้าかな。
ร้อย ร้อยห้าเป็นไงอิ่มยัง
อิ่มมาก
อิ่มมาก
อิ่ม
ตอนนี้เวลาผ่านมาครึ่งทางตอนนี้ทางร้านบอกว่าเหลืออีกห้าถ้วยที่คุณพีกินน่ะจะเท่ากับสำหรับสิบห้าคนกินจากกินอยู่ดีตอนนี้กลายเป็นกินไม่ไหวแล้วจ้ะ
いってんごキロ。<laughs>
กินอยู่ดีๆคุณมากินอย่างนี้ได้ไงเนี่ย คือไม่ต้องถามเลยว่าเราได้กำไรไหมอ่ะคือคืนทุนตั้งแต่คนแรกแล้วจริงๆได้กำไรคนเดียวเนี่ยมาคนเดียวคืนทุนเลยค่ะหกคน
ได้กำไรคนเดียว
กำไรมากบอกเลยคุ้มมีสิทธินะ
さあ、こちらに杯完成です。
เพราะทางร้านบอกแล้วว่า speed คนไต้หวันที่เป็นแชมป์ห้าร้อยเนี่ยไม่ได้เร็วขนาดนี้
โอ้
คราวนี้พนักงานก็เลยบอกว่านี่มีสิทธิ์ถ้า speed นี้ตลอดมีสิทธิ์ที่จะชนะได้เลยนะในทุกคนในโซบะมันจะมีน้ำใช่ป่ะเวลาที่แบบเรากินเยอะๆเนี่ยน้ำมันจะออกมาเราจะเอาเทน้ำทิ้งอย่างนี้ก็ได้อ่า
名様終了ですね。こちらが失礼します。
เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสลงไป
さんじゅうさんはいですね。さんじゅうさんはい。
เพราะว่าถ้ามีน้ำเยอะมันจะตัดกำลังเรา แต่จริงๆป่ะกำลังเรามันไม่ได้อยู่ที่น้ำหรอกมันอยู่ที่นี่จ้ะ มันอยู่นี่ เราไม่มีแล้วมันไม่มีที่รองแล้ว ฮะเธอมีที่ลงไหมเนี่ย
เอ๊ะ
ดู หน้าไม่จีเหมือนเมาค้างมากเลยตอนเนี้ยเอ้ยเหมือนเป็นเทคนิคนะ อยากนั่งเธอต้องหยุดกิน เออถ้าไม่งั้นนี่จะสภาพยืนจ้ะ เมื่อยไหมมิจิ
อิ่ม <laughs> ไม่ไหว ได้อิ่ม
มิจิแล้วเรื่องนี้คือของมิจินะคะ
มากกว่าร้อยสิบ
<laughs> นี่ เท่าไหร่นะร้อยยี่สิบเจ็ดชั้นสามสิบแปด
ยี่สิบเจ็ด
นี่แหละเขาเรียกว่าท้าชนแบบ ไม่ดูศักยภาพของตัวเองไงกิ๊กมึงอะ ทำตัวเองแท้ๆเลยเนี่ย
はい、ひゃくきゅうじゅうはち、あとにはい。
ひゃくきゅうじゅうはち。
ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วอะ
次が口に入る。
ถ้วยนี้สองร้อย
はい、これでにひゃっぱい達成でございます。おめでとうございます。
สุดยอด
โอ้สองร้อยแล้ว
さあ、残り時間じゅう、そろそろですね、残り時間じゅっぷんとなります。そろそろ残り時間じゅっぷんです。
สิบนาทีสุดท้ายสิบนาทีสุดท้าย ตอนนี้สิบนาทีสุดท้ายมิจิกินไปแล้วหนึ่งร้อย
สามสิบเจ็ดかな。
สามสิบเจ็ด ส่วนกิ๊กเนี่ย
さんびゃくまでいければ月間記録なないとかそれぐらいにはいきます。
อยู่ที่ สี่สิบ หรือพูดง่ายๆว่าตอนนี้
อ๋อ
กิ๊กกับมิจิบวกกันก็ยังไม่ได้เท่าที่พีคกินเลยงงมาก
ถ้ากินได้เดือนนี้ อันดับเจ็ด
เหรอ
ใช่ ไม่ไหวแล้ว ไหวเหรอ
ตอนนี้คือ คือเราแบบว่าเริ่มหายใจทางเหงือกทางรูขุมขนแล้วอะเราก็รู้สึกว่าร่างกายอาจจะแบบมีกลิ่นโซบะเกิดขึ้นเพราะกินไปเยอะ ไม่เคยกินโซบะเยอะขนาดนี้แล้วมิจิก็ตีเป็นร้อยแต่นู่นจ้าเขากำลังจะเข้าสู่สามร้อยสุดยอด
ร้อยสี่สิบ สุดยอดนะ
แต่เมื่อกี้นะจ๊ะพนักงานบอกแล้วนะจ๊ะ
さあ次でにひゃくよんじゅうですね。
ดูท่าอย่างคุณมิจิเนี่ยทีแรกเหมือน
にひゃくよんじゅう、
จะกินได้เยอะนะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะหยุดแล้วเหมือนไม่
にひゃくよんじゅう。
และ
น่าที่จะไหวแล้ว <laughs> เหมือนโดนเหยียดหยามในนี้เลยพนักงานบอกว่าถ้ามิจิกินได้ห้าถ้วยมิจิจะได้ติดหนึ่งในร้อยของเดือนนี้
หนึ่งร้อย
เธอเธอติดหนึ่งในร้อยนี่เขากำลังใจอยู่อันดับสี่ของร้านแล้วนะ เธอยังติดหนึ่งในร้อยอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวมิจิกินอีกหนึ่งถ้วยมิจิจะได้ติดหนึ่งในร้อยของเดือนนี้นะ
กินถึงแต่ หนึ่งร้อย
<laughs> แล้วจะเอาถ้วยที่มีปลาเหรออ่ะลองเปิดมาหนึ่งสอง
แน่นอน
ป๊าบโชคดีมากได้ท็อปปิ้งฟรีอีกแล้วตอนนี้นะพูดเลยนะพูดตรงนี้เลยนะ
โอ้
เกลียดพนักงานมากพนักงานพูดบอกว่าหมายเลขแปดก็คือฉันนี่แหละ
今、にひゃく、
พยายามพยายามกินอีกสองถ้วยกินอีกสองถ้วย
もうすぐななびょうですね。
กูอิ่มแล้วอะ จะให้พยายามยังไงอะ ตอนนี้กิน
今、手止まらなくなりましたね。
ห้าสิบถ้วย
すごい。ひゃくご、ラストごminutes。
ห้านาทีสุดท้าย แต่รู้สึกแบบคุณพี่กินเร็วขึ้นปะเนี่ยวิจิตร้อยหกสิบเอ็ดวิจิตร้อยหกสิบเอ็ด
はい。
โอ้โทษ กินได้ยังไง กินได้ยังไง
はい、お疲れ様でした。タイマーだけすいません、止めていただいてよろしいです
โอเค
はい。
か。
stop
แต่ผิดหวังจริงครับ ดูนี้ได้กินตั้งแต่แรก
โอ้โห ผิดหวังอะไร
ตอนแรกไม่รู้เทคนิคใช่ไหม ใช่ยังไม่รู้ยังไม่รู้เทคนิคครับ
อ๋อ จริงเหรอแล้วมันรู้แบบตอนท้ายใช่ไหมว่าเทคนิคเป็นยังไง
มันมันมันไม่รู้ว่าคือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องแบบปุ๊บแล้วรีบขนาดนั้นก็เลยแบบปุ๊บปุ๊บมันจะเร็วกว่านี้ครับ
โฟกัส อืม
มันมาจับได้ตอนแบบ ห้าทีสุดท้าย
ห้านาทีสุดท้าย กิ๊กเนี่ยห้าสิบห้าอ่ะมิจิได้เท่าไหร่
โอ้ ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบแต่มาดู นี่ค่ะพีทอีทแหลกได้เท่าไหร่คะวันนี้
นี้ครับได้สามร้อยยี่สิบสี่ถ้วยครับ
สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบสี่
โอ้โห
โอ้โห คือเอาจริงๆฉันว่าโซบะ หมดตลาดไปแล้ว แล้วก็วันนี้ก็คือปิดร้านเลยไม่มีโซบะให้คนอื่นกินแล้วจ้า
ไม่มีใครกินแล้วใช่ไหม
ไม่มีคนอื่น
ตายแล
ไม่มีให้ใครกินแล้วจ้าคือ
้ว เสียดายแต่คุ้มนะครับพูดถึง
คุ้มนะ
แบบผมว่าคุ้มแต่อยากให้มีอีกสักยี่สิบนาทีสักชั่วโมงก็ได้
ยังจะขอต่ออีกอะคือ
いや、ちょっと。
คืออันนี้เอาจริงๆป่ะเมื่อกี้แบบเร็วมากแล้วยิ่งยิ่งยิ่งใกล้เวลาก็คือยิ่งเร็ว
มันมันสนุกนะครับมันมันสนุกตรงที่แบบ
ค่ะ
เราได้เคยมาทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำปกติมันก็กินแล้วกินกินไปเลยครับอันนี้มันต้องเอามาคว่ำใส่ถ้วยต้องขึ้นเอาวางเอาคว่ำใส่ถ้วยคือกินคือเราตอนแรกของผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้โกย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 รวมกันอะ
อ้าว อ่าได้เห็นแบบวัฒนธรรม
แล้วกินมันจะเร็วกว่านี้เยอะเยอะกว่าแน่นอนไงก็เยอะกว่าผมว่า
น่าจะได้เยอะกว่านี้ไหม อือหือ จริงสภาพเราอยู่อย่างเงี้ย
แต่ผมมองว่าถ้าถ้าทำแบบนั้นได้ ห้าร้อยสิบเอ็ดเกินเกิน
ห้าร้อยสิบเอ็ด
แต่ว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเอาไงครับลองตัดลองคิดนะครับนาที
แต่นี่คือสุดยอดแล้วนะ มันมีจังหวะเออเราเสียเวลาตรงนี้จริงๆทุกคน
ผมว่า ผมว่าตรงนั้นน่ะมันจะได้เพิ่มมาจริงฝั่งละ สิบสี่นาที
แต่นี้นี่คือถือว่าสุดยอดมากทุกคน
นี่
พูดง่ายๆเลยว่าวันนี้เนี่ยวิจิตเท่าไหร่ละร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบกับกิ๊กห้าสิบเนี่ยบวกกันเป็นสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบห้า
ห้าแต่ยังไม่ได้เท่ากับที่พีทอีทแหลกกินเลยจ้า
โอ้โห
สุดยอดปรบมื
สุดยอด
มันครับมันครั้ง
อ
ตบมือ
แรกกับวังโกโซบะแต่เที่ยวหน้าถ้าผมมีโอกาสมา ผมจะมาทำลายสถิติตัวผมเองก่อน
อ่า
ผมยังไม่ได้คิดแต่ว่าผมจะจำ feel การกินไว้แล้วก็เออ โอเคแต่สนุกมากฮะ
ได้ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ต้องมีอีกทุกคน
ครับ
ของกินต้องญี่ปุ่นแต่วันนี้
ครับ
ทุกคนต้องขอบคุณพีทอีทแหลกมากเลยนะคะโอ้โหแบบอุตส่าห์แบบมาถึงญี่ปุ่น โอ้โหแต่สุดยอดแกฉันไม่อยากคิดถึงคนล้างจานเลยทีเดียว
อืม
เห็นดูมันเต็มโน่นหมดเลยเนี่ย